สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็นตัว KOBELCO SK สองร้อย รุ่น สิบ นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวโกเบตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นรถนำเข้านะฮะจากญี่ปุ่นเดิมๆมาทั้งคันแบบนี้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะให้เทียบเจ้าตัวนี้นะฮะกับรถอริยะบ้านเราเนี่ยนะฮะเขาก็จะเทียบเท่ากับตัว SK สองร้อย รุ่น สิบเอ็ด บ้านเรานั่นเองนะครับอ่าก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมรุ่นแต่ละรุ่นที่ขายตามแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับก็คือคอนคอนเซ็ปต์ของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือว่าเขาจะทำชื่อรุ่นด้านหลังนะครับให้มันต่างกันนิดนึงนะเพื่อที่จะให้ได้รู้ว่ารุ่นเนี้ยโมเดลเนี้ยนะฮะขายที่ประเทศอะไรนั่นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าพวกตัวพวกอะไรนะฮะเครื่องปั๊มของเขาเนี่ยก็คือจะใช้ตัวเดียวกับตัวรุ่น สิบเอ็ด บ้านเรานั่นเองนะครับอ่าคือเทียบเท่ากับตัว SK สองร้อย รุ่น สิบเอ็ด บ้านเรานั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้นะด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะลูกค้าครับสภาพนะฮะบอดง body รอบคันของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะเนียนกริบเลยนะฮะเนี่ยนะครับอ่ารูปทรง body นะหัวกงหัวเก่งนะครับมาสวยมากๆนะฮะเป็นสีฟ้านะฮะคาดเทาแบบนี้เลยเท่มากนะฮะแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าครับพวกความ safety ความปลอดภัยของเขาเนี่ยมาค่อนข้างจัดเต็มมากๆนะฮะตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหลังนะฮะกล้องรอบตัวนะฮะไม่ใช่กล้องหลังอย่างเดียวนะฮะกล้องรอบตัวเลยนะฮะมีติดมาให้ทั้งหมดสามตัวนะคือตัวนี้หนึ่งนะสองนะครับแล้วก็มีด้านซ้ายตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นสามตัวนะทั้งหมดสามตัวเลยนะฮะมีติดมาให้รอบด้านเลยนะครับอ่าก็ถือว่าดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับถือว่าถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่าเอาไปใช้งานในไซต์งานก่อสร้างหรือว่าใช้งานในโรงงานเนี่ยก็จะเพิ่มความปลอดภัยนะครับให้กับตัวงานได้มากยิ่งขึ้นเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะตีตา KOBELCO แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ SK สองร้อยบ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนนะเดี๋ยวดูสภาพปั๊มของเขากันนิดนึงนะครับนี่นะฮะปั๊มเนี่ยบอกได้เลยว่ามาแห้งสวยเยอะมากนะพวก O-ring นะฮะสายไฮโดรลิกเนี่ยมาสวยหมดเลยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะแห้งดีทั้งคันเลยนะตัวนี้นะครับนี่เนียนกริบนะครับอ่าช่วงลงช่วงล่างเฟรมเฟิร์มของเขานะฮะมาสวยหมดเลยไม่มีผุเลยนะครับเนี่ยนะฮะเนียนกริบนะฮะอ่าสวยนะคันนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะมีช่องเก็บของนะครับติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราเดินขึ้นมานะฮะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเขากันนิดนึงนะครับนี่นะฮะชึบอ่ะแล้วก็ก่อนจะถึงเครื่องยนต์นะเดี๋ยวเราแวะดูในส่วนของแพ control แล้วก็มอเตอร์สวิงของเขากันหน่อยนะครับนี่นะฮะ อ่าแห้งกิ๊กนะฮะสายไฮดรอลิกโอลง O-ring นะฮะไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะคันนี้นะครับนี่แห้งกิ๊กนะครับแล้วก็หลังโค้งหลังคานะฮะแห้งดีหมดเลยนะครับนี่นะฮะอ่ะดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะตามสไตล์รถขุดโกเบเลยนะครับเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นตัว Hino เจ โอ ห้า อี นะครับตัวนี้นะครับอ่าตามสไตล์ Hino นะฮะเอ้ตามสไตล์โกเบนะฮะจะใช้เครื่อง Hino เจ โอ ห้า อี แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นะครับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นและก็นิ่มดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะฮะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่สวยนะครับคันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูบุ้งกีกันนิดนึงนะครับชึบ นี่ ฮะ นะครับบุ้งกีสวยนะครับแล้วก็แน่นอนตะขอยกน้ำหนักนะครับก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยตามสไตล์รถขุดของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะก็ตามชื่อต้นคลิปของเรานะฮะมีลายแยกหรือว่าลายหัวกระแทกเนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะถ้าเกิดท่านไหนที่เอาไปลุยสายงานก่อสร้างนะตัวนี้นะครับเอาไปก็ลุยงานได้เลยนะครับนี่นะฮะอ่ะไปดูแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะครับตะกี้ลืมเปิดให้ดูนะครับนี่ นะครับแผงหม้อน้ำนะฮะหม้อแบตเตอรี่กรองอากาศนะครับอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่นะเขาจะมีตัวสลับ control นะฮะตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็เผื่อถ้ากรณีหน้างานของเรานะครับมีคนขับหลายคนนะครับเราก็สามารถมาสลับ control ตรงนี้ได้นะฮะเพื่อให้ถนัดตามแต่ละคนขับที่หน้างานได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สายเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแบบรุ่นเก่าแล้วนะครับสามารถมาสลับวาล์วตรงนี้เสียเวลาห้าวิสิบวิก็ลุยงานต่อได้เลยนะครับถือว่าดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับอ่ะขึ้นด้านบนกันต่อนะครับชึบมา นี่หน้าตาด้านบนก็จะประมาณนี้เลยนะครับลองนั่งดูนะฮะ ปึ๊บ นี่ พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะฮะหน้าจอของเขานะฮะก็จะเป็นหน้าจอสีแบบนี้เลยนะฮะแบบใหม่สวยงามแล้วก็ดูง่ายมากๆกล้องชัดแจ๋วนะตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวมาลองขับ test ระบบเบื้องต้นกันนะครับเริ่มจาก control ฝั่งขวาก่อนนะฮะ นี่นะฮะนี่คว่ำหงายนะครับ ขึ้นลงนะฮะ ฝั่งขวาปกตินะลองฝั่งซ้ายกันนิดนึงนะฮะ กวักบูมเข้าออกนะครับสวิง ขวาซ้ายนะฮะอ่าได้ปกติหมดนะนี่นะฮะก็ครบนะฮะพร้อมลุยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัวฮะให้ดูกำลังปั๊มกันนิดนึงนะครับ ชึบนี่นะฮะ ลอยได้นิ่มๆนะฮะสบายๆเลยนะครับแรงปั๊มเนี่ยไม่ต้องพูดถึงด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าครับเขาค่อนข้างจะทำงานได้แรงแล้วก็ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะฮะนี่นะครับอันนี้คือลองแบบรอบต่ำให้ดูเลยนะครับก็ถือว่าสู้แรงดีมากๆนะฮะโอเคเดี๋ยวลองตัวเดินกันนิดนึงนะฮะ นี่นะครับเดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ บิดทีละข้างนะครับขวานะครับ อ่าฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะฮะก็สู้แรงดีปกตินะในส่วนของตัวเดินนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยพวกตัวเดินปั๊มเปิ้มของเขาทำงานแรงดีหมดที่สำคัญนะฮะแอร์นะฮะมาเย็นพร้อมลุยเลยนะครับคันนี้นะครับแจ่มนะคันนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะฮะสภาพเครื่องแล้วก็เป็นสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว KOBELCO นะครับ SK200 ร้อย รุ่น สิบ คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะหรือว่ากำลังตามหานะครับรถขุดที่มีความเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะทำงานไวๆคล่องแคล่วคล่องตัวประหยัดน้ำมันนะฮะเจ้าตัว สองร้อย นะฮะรุ่นสิบคันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ได้บนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีนึงนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสุดมากๆตามสไตล์รุ่นใหม่นะแล้วก็พวกปั๊มนะฮะเกียร์นะฮะไม่ใช่เกียร์ขอไปตัวเดินนะฮะตัวเดินของเขาแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นนิ่มเงียบนะฮะแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะฮะค่าตัวของน้องเขาเนี่ยก็อยู่แค่สองล้านปลายๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ